มันคันนะลูก
อยากให้มันเลื้อยไปตามเนี้ย
ดูสี
สวย ดูดิ
ไอ้ม่วงๆมันร่วงหมดแล้วมันมาแล้วเว้ย ดูความเร็ว อุ้ยตามไม่ทันเลย
ดูดิสวยมาก
เฮ้ยทำไมมันพันกันน่ะเอามันออกสิ โอ้ยหัก เอ้ามีไก่ได้ไงอ่ะ
ไก่ใครไม่รู้เลี้ยงไว้
เด็ดมันทำไมเนี่ย
ก็อยากเด็ดแต่มันเหี่ยวแล้วดิเรา
อันเลย
โอ้โห
โอ้ย ดูดูโอ้ ดู ตามไก่เขาอะหนู
ทำไงอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว วิ่งไล่ไก่เขาอยู่นู่นอะ บักทอม
เต้าแม่ กลับมาได้เนาะ
มาเร็วเลย
เลาะเนาะ
เป็นไง เป็นไง ไงล่ะ ไหนล่ะไปไหนอีก มาเลยพอแล้วไม่ต้องไปล่าแล้ว หมดยุคล่าแล้วซื้อให้กินก็ได้ อยากกินไก่อะบอกดีๆก็ได้เดี๋ยวจะซื้อให้กิน ไม่ต้องไปล่าเลย มา ลูซี่กลับมามาทางนี้ ไม่ไปล่าแล้วลูกไม่ล่าแล้ว มาเร็ว โน่นพี่นิ้งอะ มาเร็วๆ ไปเร็วไปช่วยพี่นิ้งเลย ไม่ใช่ พี่นิ้งยังไม่กลับบ้านนู่นนะพี่นิ้งเรียกมาหนู มาเลยพี่นิ้งอยู่นี่ตัวเองเข้าบ้านแล้วดูไปล่ามาแล้วก็เหนื่อย ไปกินน้ำล้างเท้าตัวเองอีกแล้ว นี่ ไปล่า บอกดีๆก็ได้เดี๋ยวแม่จะซื้อให้กินไก่น่ะ ไม่ต้องไปล่าเอาหรอกลูก
มันไม่ได้อยากกินมันอยากเล่นกับเขา
ไม่ใช่ของเล่นหนูนะไก่ตัวเป็นๆน่ะ ฮะ
มันสนุกนะ
มันไม่ใช่ของเล่นหนูนะ มันต้องเอาไว้อย่างนั้นมันไปเล่นกับมันไม่ได้เดี๋ยวมันตาย
ดูดูดูดาว
เออเป็นไงล่ะตัวเองจะตายสิไปวิ่งไล่เขาอะ เป็นไงล่ะเอาดำเข้าไปน้ำอะเอาดำน้ำเข้าไป ดำลงไปอีกมันจะได้หายร้อนนะ ดู ไปพัดลม นี่ไปละเปียกหมดแล้วเนี่ย
ไปไหนอีกอ่ะจะไปล่าต่อเหรอ
พอแล้วลูก
รู้
<laughs> ดูมันวิ่งไป
มันกวนไหมน่ะ
หนีนะทีเนี้ยหนีหนี
จะไปไหน
นี่ หนีโน่น ลอดรั้วออกไปแล้ว <laughs> โน่น โน่นสระน้ำนู่นแหละนู่นน่ะ
กลับมา มา ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น ฮัลโหล มีความผิดเลยมาซ่อนที่หนองน้ำหรือไง มาขึ้นมา ไปไหนไม่ไป ลูซี่ ลูซี่มานี่มานี่มาไม่ทำแล้วมา ลูมากินข้าวแล้วจะไปไหนจะหนีออกจากบ้านหรือไงลู ดูเด็กมันมีความผิดมันหนีออกจากบ้าน มา ตัวเองไปอยู่ในน้ำมา
จับได้แล้วผู้ร้าย ผู้ร้ายข้ามแดน จับผู้ร้ายข้ามแดนได้แล้วไปกลับบ้าน
ไปเดินเดินกลับบ้าน ไม่ไปสนใจเขาหรอก
จะโดนไม้เนี่ย เห็นไม้เรียวไหม
ไป
กลับบ้านเดี๋ยวนี้
ไปเดิน
ไปเลย
เดิน เดิน โอ้ยเหนื่อย
มาเลย
เดิน
กลับบ้านเลย เร็วเลย มาเร็วๆเลยไม่เห็นหนูเห็นแต่หมา มาเร็วเลย
เดินเดิน
เร็วเลย
ปวดเอวแล้วเนี่ย
ผู้ร้ายตัวดี
มันเป็นกวิน
จับผู้ร้ายมาได้แล้ว
ไป
<laughs> มาเร็ว
เดิน ไปเดินไปเดินไป
มาเร็ว มาเร็วเลย
ไปเลี้ยวเลี้ยวเข้าบ้าน
เข้าบ้านเลย
เลี้ยวเข้าบ้านเร็ว
เข้าบ้านเลย
ไปไปกินน้ำ
ไปเลยนี่ออกจากบ้าน ไปเลย
ถ่ายคลิปมันบ่อยู่น้ำสิ
เห็นไหม นี่ นี่ คุณ เป็นไง เป็นไงล่ะ พี่นิ้งไปล้อมรั้วแล้วไม่ให้มุดแล้ว เป็นยังไงอ่ะ ล้อมไว้แค่ไหนก็มุดได้ฮัสกี้เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ นี่ ดูดำน้ำหน้าดำลงไปในน้ำ
ขังไว้เลยบัดเนี่ยล็อกไว้เลย
นิสัยไม่ดีมุดรั้ว งอนแล้วหนีออกจากบ้าน กินข้าวไหม เออจุ่มลงไป เอาเข้าไป กินน้ำล้างเท้าตัวเอง นี่ ซนมาก แสบที่สุดเลย หมาตัวเนี้ย โอ้ ออกจากกระมังไม่ได้เลยสิ เหนื่อยมากสิอ๋อ กินน้ำไม่เหมือนใครเขานะเอาหน้าดำลงไปในน้ำเลย
ดีเลยมัน
ออกไปแล้ว